ผมจะมาสอนวิธีการได้เงินหลักหมื่น นะครับ ต่อเดือนนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมเทวดาตัวน้อยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่า หลายๆคนนะครับอยากมีชีวิตที่สุขสบายหลังจากเกษียณนะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ ได้เงินหลักหมื่น นะครับ ต่อเดือนนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมอย่างแรกนะครับเราก็ต้องวางแผนตั้งแต่เราที่จะหนุ่มยามสาวอยู่นี่นะครับผมนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยผมยกตัวอย่างผมนะครับผมวางแผนไว้ว่าผมเนี่ย จะมีลูกสิบคนนะฮะจะมีลูกสิบคนนะครับผมและลูกสิบคนเนี่ยคือ ผมจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็สมมุติว่าอีกสักยี่สิบปีหรือว่าลูกผมเรียนจบแล้วเนี่ยลูกผมก็ยี่สิบเอ่อสิบคนนะฮะสิบคนนะฮะ อ่าสิบคนเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วนะครับผมและทีนี้นะครับลูกผมนะครับก็ ผมจะขอให้ลูกผมส่งเงินให้ผม คนคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับผมนะครับคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับผม เราคิดดูดินะครับสิบคนคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งเดือนนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมนะครับอันนี้นะครับ คือเป็นวิธีการที่แบบดีนะครับผมนะครับสิบมีลูกสิบคนนะครับผมนะครับ แล้วทีนี้คือลูกสิบคนเนี่ยคือถ้าผมแบบ พอจะมีเมียคนเดียวเนี่ยมันก็ ไม่ได้นะครับผมมันก็ไม่ได้นะ มันอาจจะได้แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะครับผมอาจจะมีเมียสัก ห้าคนไปอย่างน้อยนะครับผมย้ำห้าคนนะครับถ้าถ้ามีเมียห้าคนเนี่ยผมจะมีลูกสองคนต่อเมียหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ ถ้าอยากจะให้มันได้ผลเร็วกว่านี้ก็คือแบบมีเมียสิบคนไปเลยนะครับมีเมียสิบคนนะครับสิบคนแล้วก็มีลูกหนึ่งคนนะครับลูกก็จะโตแบบพร้อมเดียวกันแล้วก็แบบมีรายได้ พร้อมเดียวกันหมดเลยนะครับผมทุกคนเลยนะครับผมอันนี้นะครับนะผมวางแผนไว้ว่าผมเนี่ย จะมีลูกสิบคนนะครับแล้วก็อาจ จะมีเมียเนี่ยห้าคนอย่างน้อยห้าคนแล้วก็ อย่างมากก็สิบคนนะนะครับผมแล้วก็ อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แบบผมวางแผนไว้ดีแล้วนะครับผม โอเคนะครับทุกคนนะครับก็ให้ ทุกคนรอไปใช้แผนนี้ดูนะครับผมแล้วก็ ฝากติดตามให้กับเทวดาตัวน้อยด้วยนะครับแล้วก็พบกันวิดีโอหน้านะครับโอเคครับ นะ ขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับ